เงินเยียวยากลุ่มเปราะบางไม่ว่าจะเป็นเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการจะเข้าบัญชีในวันที่สิบกรกฎาคมหกเจ็ดนี้นะครับล่าสุดนี้ครับรองโฆษกรัฐบาลคุณรัฐเกล้าบอกว่ากรมบัญชีกลางและกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เตรียมโอนเงินช่วยเหลือเยียวยาให้กลุ่มเปราะบางโดยยึดหลักเกณฑ์จ่ายเงินเข้าบัญชีทุกวันที่สิบของเดือนนะครับโดยโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดหรือเงินอุดหนุนบุตรช่วยเหลือกลุ่มเด็กแรกเกิดถึงอายุหกขวบรับเงินอุดหนุนจำนวนหกร้อยบาทสมาชิกครัวเรือนมีรายได้เฉลี่ยไม่เกิน หนึ่งแสน บาทต่อคนต่อปีโดยเด็กที่เกิดเดือนกรกฎาคมหกหนึ่งจะหมดสิทธิ์รับเงินช่วยเหลือเยียวยาครับและเด็กที่เกิดสิงหาคมหกหนึ่งจะได้รับเงินช่วยเหลือเยียวยาเป็นก้อนสุดท้ายเนื่องจากมีอายุครบหกขวบตามเงื่อนไข สำหรับผู้ปกครองที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนท่านสามารถยื่นคำร้องในพื้นที่ที่เด็กแรกเกิดและผู้ปกครองอาศัยอยู่จริงที่สำนักงานเขตศาลาว่าการเมืองพัทยาและองค์การบริหารส่วนตำบลหรือเทศบาลได้นะครับโดยต้องลงทะเบียนผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กทั้งนี้ผู้ปกครองต้องพิสูจน์และก็ยืนยันตัวตนผ่านแอปพลิเคชันไทยดีของกรมการปกครองก่อนเมื่อตรวจสอบสิทธิ์ผ่านแล้วจะได้รับเงินมีผลตั้งแต่เดือนที่ลงทะเบียนรับเงินส่วนเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเดือนกรกฎาคมหกเจ็ดจะจ่ายแบบขั้นบันไดครับผู้สูงอายุระหว่าง หกสิบถึงหกสิบเก้า ปีรับเบี้ยยังชีพหกร้อยบาทผู้สูงอายุ เจ็ดสิบถึงเจ็ดสิบเก้า ปี เจ็ดร้อยบาทผู้สูงอายุ แปดสิบถึงแปดสิบเก้า ปี แปดร้อยบาทและผู้สูงอายุตั้งแต่ เก้าสิบ ปีขึ้นไปรับ หนึ่งพัน บาทครับสำหรับเบี้ยผู้พิการตามเกณฑ์อายุโดยผู้พิการที่มีอายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปรับ แปดร้อย บาทผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีรับเบี้ยยังชีพจำนวน หนึ่งพัน บาทโดยสามารถตรวจสอบเงินอุดหนุนบุตรเบี้ยผู้สูงอายุเบี้ยคนพิการได้ผ่านแอปพลิเคชันเงินเด็กหรือแอปพลิเคชันทางรัฐหรือทางบัญชีที่ได้มีการแจ้งเอาไว้นะครับ